ในเส้นทางที่เดินก็เจอแต่ปัญหา มันเจอจะเย็นชาเหมือนวันเจ็บหนัก ที่เคยคิดไว้ทำไมมันยากนะ ชีวิตมันยิ่งยากเส้นทางมันไกล หากเธอล้มหรือหมดแรงสิ่งที่เราร้ายทำใจอ่อนล้าให้เธอมองหันกลับมายังมีฉันอยู่ยืนเคียงข้างเธอ เพราะเป็นหนึ่งหัวใจ ไปให้ไกลเกินมอง สูงอยู่สุดที่หมายรอให้ใครมาลอง ขอแลกด้วยหัวใจ แม้จะไกลเกินไป มารวมใจ ก้าวต่อไป มาเถิดเรามีลมหายใจ เดียวกัน ด้วยใจที่สู้และมีกว่า100บุรีรัมย์ไม่ถอยไม่มีกลัวเกรง สิ่งนี้ที่ยากและมากด้วยความฝัน ที่ชีวิตฉันเลือกทำมันเอง
จริงๆผมเป็นแฟนของสระบุรีเนี่ยแหละ แต่ว่าวันนี้มันมีเพื่อนที่เราชอบกันเนี่ยอยู่บุรีรัมย์เขามา แล้วเราก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าฝั่งบุรีรัมย์เนี่ยชื่อเสียงเขาโด่งดังมากเลย ก็เลยอยากว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยลองเข้ามาอยู่ฝั่งนี้ดูบ้าง ก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เราคงไม่ได้พบที่ไหนมาก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะ เป็นที่ตื่นเต้นที่เพราะผมอยากดูนักเตะระดับชาติ ซึ่งสามารถอยู่ในทีมบุรีรัมย์ที่ค่อนข้างจะเยอะด้วย อยากเห็นว่านักเตะระดับหัวกะทิของประเทศไทยฝีเท้าขนาดไหน ครับผมจริงๆผมเชียร์ทั้งสองทีม แล้วก็ ถ้าหัวใจเป็นกลางผมก็อยู่ฝั่งนี้ก่อนนะ แต่วันนี้ผมขอเชียร์ฝั่งนี้เป็นกลางเฉพาะกิจแล้วกัน แต่ถ้าในนามของระดับตัวแทนของทีมชาติไทยอ่ะ ผมก็เชียร์บุรีรัมย์เต็มที่เลย เพราะว่าสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยค่อนข้างจะเยอะ เป็นที่ยอมรับของคนทั้งเอเชียแล้วครับ
อยู่ที่สระบุรีเนี่ยแหละค่ะ มาเชียร์บุรีรัมย์ค่ะ คือก็ดูบอลของบุรีรัมย์อยู่ แต่ว่าได้ข่าวว่าวันนี้นัดสำคัญด้วย ก็เลยไหนๆก็มาที่บ้านเราแล้วเราก็เลยมาเชียร์ค่ะ
ใกล้ใกล้ไม่ต้องไปไกลอะค่ะ
สดๆไม่เคยดูเลยค่ะดู
ดูแต่ทีวี
ที่ทีวี ใช่ ดูผ่านทีวี
ก็อยากจะเห็นทุกอย่างน่ะค่ะเห็นการเล่นเห็นนักกีฬาเห็นคนประชาชนที่มาติดตามเนี่ยน่ะค่ะ
นัดนี้สำคัญเนาะ ก็ขอให้ชนะแล้วกันนะคะ ขอให้เป็นแชมป์ อีกนะคะ
วันนี้เดินทางมาจากอยุธยาครับ โดยปกติก็ติดตามเชียร์ตลอดแล้วครับ นัดที่แล้วก็เพิ่งไปที่โคราชมา น่าจะเป็นปีที่2อะครับ ปีนี้คือที่ปีนี้ได้ออกเดินทางเชียร์เกือบทุกสนามมาครับ คือช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะเสมอมาหลาย ๆ นัดแล้ว แต่นัดนี้ผมว่ายังไงก็ปลดล็อกครับ มีประตูน่าจะมีเยอะ น่าจะมีถึง3อะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้3แต้มครับ ยิงเยอะๆ สนุกๆครับ
มาจากบุรีรัมย์ครับ
ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็อยากมาเชียร์ค่ะ ก็ตามไปเชียร์เกือบทุกจังหวัดอยู่แล้วค่ะ ถ้าเตะที่บุรีรัมย์ก็เชียร์ที่นู่นเลย แต่ถ้าไปต่างจังหวัด จังหวัดไหนที่ไปได้ก็จะไปกันนะคะ
ก็ขอให้บุรีรัมย์สู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้ค่ะ
เอาสามแต้มมาให้พวกเรา
เอา3แต้ม
บุรีรัมย์สามแต้ม
ก็ลึกๆก็หวังขอเสมอสักหน่อย ก็ ลาลีก็กำลังช่วงนี้ก็กำลังกลับมาได้ดีครับ ทั้งแฟนคลับอะไรก็ ผู้จัดการทีมหัวหน้าโค้ชอะไรก็เริ่มพร้อมขึ้นทุกอย่างครับตอนนี้ ครับก็อยากให้กองเชียร์ทุกคน แล้วก็ พี่น้องคนสระบุรีทุกคนเชียร์สระบุรี ให้อยู่ ไทยพรีเมียร์ต่อไปครับผม
ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา คุณพลซอกราว ผนึกพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ สระบุรี เอฟซีวันนี้มาในชุดสีแดงและทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดวันนี้มาในชุดสีขาวครับ
เฮ้ย วันนี้เรามาเอา3 แต้ม เรามาเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง เล่นให้ดุดัน คนไม่มีบอลเคลื่อนที่ตลอด ออกบอลเร็วๆ จบด้วยการทำประตู วันนี้ต้องจบประตูได้ตั้งแต่ครึ่งแรก
ครับและก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเตะสระบุรี FC ของเราครับขอเสียงปรบมือให้กำลังใจนักเตะสระบุรี FC ของเราเลย
จบเกมตั้งแต่ครึ่งแรก ขอให้ช่วยกันเล่นและมีสมาธิทุกคน ตั้งสมาธิด้วยกัน 1 2 3
ยาวๆนะครับยาวๆ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจกู12ส่งแรงศรัทธา
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็ยังนำสระบุรี FC ของเราอยู่2-0ตอนนี้ คือของสนามเลยนะครับ ก็มาให้กำลังใจ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง
แชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ กำลังใจ กูสุดทน ส่งแรงศรัทธา นักรบประสาทสายฟ้า ฝ่าฟันสู่ชัย ลุย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ โอเล่โอเล่ โอเล่ โอเล่โอเล่ บุรีรัมย์ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.